สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผมครับดีเจเพชรจ้าแน่นอนครับว่าเข้าสู่รายการนี้ตอนนี้เปิดตัว อยู่ที่รังของผมนั่นเอง ต้องบอกว่ารายการของเรานะครับจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปพบกับไลฟ์สไตล์นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรถ อาหาร ผู้หญิงมาเลย สถานที่ต่างๆ เรียกว่าทุกอย่างจะพาไปแบบเฟี้ยวๆแน่นอนครับถ้าเกิดไม่อยากเป็นโรคไม่อยากอ่อนแอนะครับเราก็ต้องดูแลสุขภาพโดยเฉพาะถ้าคุณเป็นผู้ชายแต่เดี๋ยวนี้ผู้หญิงก็เริ่มฮิตแล้วนะเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลตัวเองในฟิตเนสเพาะกล้ามที่สำคัญคือซิกแพค แล้วคุณผู้ชมครับจะได้พบกับผมผมจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวไปกินใช้ชีวิตแบบเฟี้ยวสุดๆครับทาง True Vision ช่อง Travel Channel เร็วๆนี้ห้ามพลาด